E A Sports. It's in the game.
สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับช่อง Art Photography นะครับ อ้าวในวันนี้เป็นวันเปิดตัววันแรกของ FC Mobile เอาเรามาเริ่มดูไปด้วยกัน เดี๋ยวเรามากดรับ แต้มต้อนรับก่อน เอา อันนี้ได้ฟรีก็กดไป มาแบบงงๆล่ะ เอฟ ซี แพ็คฟรีเอากดแตกเข้าไป ปึ้ง เอา ได้ประตูมา เอากดเข้าไปอีกไปดูเรื่อยๆเปื่อยๆ เอาอันไหนมันใช้ได้ก็กดไป แต่คลิปตอนเริ่มนี่อาจจะอยู่ท้ายๆนะอันนี้ตัดขึ้นมาก่อน ตัดอันจากหลังขึ้นมาก่อนเอาจะได้ดูว่า ได้แต้มจาก ของทีแล้วได้เท่าไหร่ เอาเรามาดูไปพร้อมกัน ก็แบบงงๆนิดหน่อยแหละ เว้ยเข้ามาก็ตกใจเอาต้องเริ่มใหม่เลยหมดเลยเหรออะไรเงี้ยก็ดูตามไปเรื่อยๆลันๆดูไปนะ เอานี่ได้เปิดแพ็คอีเวนต์ เอามีแต้มอยู่ เอา เปิดเข้าเปิดออกนี่เนี่ยงงอยู่ <laughs> ขอปรับตัวหน่อยมันเพิ่งหน้าใหม่อะไรใหม่หมดเอาดูแพ็คผู้ก่อตั้ง อันนี้หน้าได้ฟรีละอ่ามีผู้เล่นฟรีมีอยู่ แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบ พอยต์เอา กดรับผู้เล่น elite ไป หนึ่งมา วูบมาโอ้โหมาถึงก็วูบ อืมอังกฤษ อี เอ็ม ตำนานด้วย โอ้ได้สตีเวนเจอราด ซี เอ็ม เอาได้ผู้เล่น elite มาหนึ่งตัวแล้วเอา ตัวที่สอง กดเข้าไป แพ็กนักเตะ elite ไป มาวูบมา วูบ วูบฝรั่งเศส อี ดี เอ็ม ตำนานด้วย เอ็มมานูเอลเปอร์ตีอ้าว อ้าวได้ elite สองตัวนะอ้าว เริ่มเกมก็ไปได้สวยได้งาม อันนี้แพ็คนักเตะมาตรฐาน เปิดทีละร้อย มีอยู่ สี่พัน กว่าแต้มเอาก็เปิดไป ตาลามิอ้าวได้ตาลามิทีเด็ด ไปอีกเอาไปอีก ทีละแต้มทีละแต้มเหรอ เอาใคร แอล บี จากบาซ่า อีกทีหนึ่งทีละแต้มไปเรื่อยๆ ใครละไม่รู้จัก เอาเดี๋ยวออกเอา พวกแต้มรูเล็ตพวกอันนี้ก่อนพวก skill ต่างๆก่อนเดี๋ยวจะไม่มีไว้โยก จะไม่มีไว้โยกก็เลยไม่เป็นละคราวนี้เอารูเล็ตเปิดไปหมดเลยเอาไปเร็วๆยาวๆตามนี้แหละเพื่อนดูค่อยๆดูกันไปตามเรื่อยๆ เปิดอีก เราก็ดูกันยาวๆนี้ล่ะ เริ่มไปพร้อมกับเพื่อนๆเลย คลิปปงคลิปปกอะไรอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะเพราะว่า กระทันหันสุดๆคลิปด่วนคลิปเร็ว มาเปิดอันนี้จะเป็นพวก skill move ต่างๆเอาให้ทุกอันเลย เราค่อยไปเลือกเอาก็ลืมแล้วแหละว่าใช้อันไหนไปบ้าง จำชื่อไม่ได้ เอาอันนี้อัดในโทรศัพท์แหละ จะได้เป็นแนวนอนยาวๆสิบหกเก้า เอาเปิดไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเอาให้หมดเลย จะได้ไม่ติดค้างคา ไม่รู้ว่าอันไหนตอนไหนมันก็โกดไป ตอนนี้มันอยู่สักเลเวลสามนะยังมาทำอะไรไม่ได้หรอก ก็จะปลดล็อกในตลาดก็เป็นเลเวลเท่าไหร่ล่ะหกหรือสิบอะไรนี่แหละ ดูไปเรื่อยๆ เอาสับขาลอก เอาไปเปิดแพ็คต่อ แพ็คไหนดี ห้าสิบหรือร้อย สองเอาทีละร้อยเลยล่ะ กดไปทีละร้อย เอาพันแต้มมา วูบมา วูบ วูบ มาวูบมาโอ้โหเยอรมัน พีเค อ่าใครอะ ลากเหรอโอ้โหได้ประตูดีด้วย ได้ประตูดีด้วยอืม เดี๋ยวเราเข้าไปดูใน line up เราแล้วกันเอาไปอีก ผู้เริ่มเริ่มต้นใหม่อาจจะไม่ค่อยจี๊ดจ๊าดเท่าไหร่แต่ก็ไปได้เอามาวูบมา วูบมาแล้วอืมตอนที่สิบวูบดีจัดเอา อาเจนเอสพี นานฮ่าโอ้โหเหอนันเคสโป อืมจะได้ใครอีกอะ มีปาร์คมีใครอีกอะโอ้โห ตัวจัดตัวจ้านเลย มีล็อบบี้คีนนะนะโอ้โห เอา เรายังไม่รู้ว่า stat อะไรเป็นยังไงมั่งลอกก็จับ ไปดูทีหลัง ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะเพราะว่ามันยังไม่จัด มาแพ็คมา ไม่วูบ อ๋อได้ฟูโฟนะ ไม่วูบแต่ได้ฟูโฟนะเป็นการ์ดอะไรอะการ์ดเงินดิ มันจะเป็นเป็นการ์ดทองสิถึงจะเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้ว เจ็ด เจ็ดแพ็คไปบูฟมา อ๋อได้ใครละ อ๋อไม่รู้จักเอาเดี๋ยวค่อยว่ากัน เอาเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปดูซิมีอะไรอีก เปิดได้ไหมเอาแต่ไม่ถึงมันต้องไปทำกิจกรรมก่อน ส่วนอันนี้ก็เสนอรับเรียกเหรียญ อะไรก็งงๆเดี๋ยวค่อยว่ากัน มันเพิ่งมาใหม่อยู่อันนี้ก็เป็นแต้ม เอฟ ซี อันนี้วันนี้ให้ซื้อแพ็คเหมือนเดิมมาละ เอาตอนนี้เราก็ไปดู line up แล้ว นี่ได้นักเตะมาจากภาคที่แล้วก็ครบเลย เอนโซ ลาอู มูโคโค แล้วก็เอนเอนโซเฟอร์นันเดสเอาตามนี้ละ เดี๋ยวเราจะไปจับ line up เราลงอ๋อ แต่นี้แหละ line up เรา ก็เดี๋ยวก็ปรับเปลี่ยนกันไป อาจจะยังมั่วๆหน่อยเพราะว่ามันยังใหม่อยู่ อัสคูเลตะเอาลาอูมาเป็นหน้าเป้า ใครกับปาร์คลงมา เป็นหกสิบแปด เอาสลับสับเปลี่ยนไป โอ วี อาร์ ปาร์คน้อยจัดเลยนะเอาเดี๋ยวลองดูก่อนเราก็ยังไม่รู้โทษตอนนี้ก็ยังลงแรงอะไรไม่ได้เลย เพราะว่าก็ต้องผ่านให้ เรียบร้อยก่อน อ่าสลับฝาปองอ่าได้ฝาปองด้วย การ์ดทอง เอา โอ วี อาร์ แปดสิบสอง ยังไม่ได้เทสยังไม่ได้เพิ่มเวลอะไรนะก็ตามนี้ไปก่อน ตอนนี้น่าจะเป็นการ์ดทองละ แต่ผู้เล่นตำนานนั้นเป็นอะไรอะการ์ดน้ำเงินนี่ยังไม่เข้าใจเท่าไหร่ เอาเราดูไปด้วยกัน ตามนี้ก่อน ฝาป๋องลงมา เป็นงงๆหน่อยนะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวจะสลับสับเปลี่ยนอะไรไปเรื่อยเปื่อยละ เช็คใน line up ก่อน เอาประมาณนี้แหละ อ๋อ เดี๋ยวเราไปดูในแมตช์เลยละกันเป็นยังไงบ้าง อันนี้เป็นภาพนักเตะโอ้ภาพสวยภาพแจ่มภาพแจ๋วเอาเดี๋ยวค่อยรีวิวไปเรื่อยๆละ แต่ว่าภาคนี้โอ้โหสีสันแจ่มแจ๊ดแดงแจ๋ ฟ้าแชมเปี้ยนลีก เอา
E A Sports.
เปิดแบบสวยๆ หน่อยอย่างเป็นทางการ
It's in the game.
FC Mobile อ่า มา FC Mobile ก็เดี๋ยวจะมีการลงมงลงแมตช์อะไรนั่นแหละ แต่ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่หรอก เพราะว่ามันปรับเปลี่ยนอะไรรูปแบบใหม่ แต่ก็ชื่อเดิมเกมเดิมมาแหละ แต่ว่ามันก็ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่หมดเลย เอา ลองมาทัวร์นาเมนต์ เซิร์ฟเซิร์ฟบอมบอมก้อนริวมาดริดกับ แมนซิตี้ เอาเบเรโนซิวา เบนดิอัส เอาลองก้อนเป็นยังไง เบเรโนซิวา เอาตอกมาวอลเกอร์ ไปซิวา มาหาแลนด์ หนาวหนึ่งศูนย์ภาพเป็นไงล่ะสวยไหมล่ะ โอ้โหสดีใจโยกเยโยกเยกเลยเอา ประมาณนี้ล่ะ ภาพสวยอะไรสวยแบบสมจริงจัดดีขึ้นจัด ไป
Goal for Manchester City. Number nine, Erling Haaland.
วินซิจูเนียร์เบอร์ลิงแฮม เดียอะไรนะเดียโก้อ่า ได้เปิด ย่อยมาโอ้โหกิลลิต มาที่ฮาแลนด์ฮาแลนด์ทำหมาก็แท็กไปหนึ่งทีต้องออกไป สองทีเอาลองดูเฉยๆละ เอามีการหลอกใช้ได้เอายิงเข้าไป โลหนึ่งฮาแลนด์ฮาแลนด์เอาไปไวๆละ ยังไม่ได้ลงเป็นจริงเป็นจังอะไรหรอกเพราะ
Goal for Manchester City. Number nine, Erling Haaland.
มันเพิ่งเปิดใหม่เราก็ต้องไปทำให้มันถึงเคสถึงอะไรถึงจะได้เปิดได้นั่นนะเอา สกัดได้อยู่แต่โนซิวา ไปทางขวา มาที่เอาได้บอลอยู่หาแลนยกสวยๆมา เอาวาเลสเต็มคอโอ้โห ประตูปัดไปได้ โยนมา เอาได้เตะหัวบอลเล่ไปโอ้โหข้ามคานหาแรง โยนย่อยๆมา เอาได้มง มาพลิกหนึ่งที แต่โนซิวา มาทางขวาคายวอลเกอร์ มาที่คายวอลเกอร์ วนหนึ่งสองสามสี่โยนมางงๆละ <laughs> โยนมาแบบงงๆอ่ะเอาส่งมาเอาวาเลสเต็มคอไป นี่ป่งเปลี่ยนป่งเปลี่ยนตัวแล้วยังเปลี่ยนไม่เป็น <laughs> ยังงงงอยู่ ครับอาราบา ที่คามาวิงกะ
The referee has indicated there will be a minimum of two minutes of added time.
โอ้โห อาวา เลสมาที่เบรโนซิวา รดเดียว เหลือเวลาอีกสองนาทีก่อนเวลาอาวาเลสยิงเต็มคอ อือหือยิงสวยเอา ก็ประมาณนี้ล่ะ
Goal for Manchester City.
ก็เดี๋ยวมีต่อไปอีกก็ล่ะแม่เดี๋ยวลองดูก่อนไม่รู้จัก
Number nineteen.
เดี๋ยวลงใน เทสของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลย จบไปสี่ศูนย์ โอ้สมกับการรอคอยจริงๆภาพทรงภาพสวยขึ้นเยอะน่าเล่นตื่นตาตะการใจ เอาถึงเลเวลสี่ได้แผนเพิ่มตามนี้ละ อืมแพ็คเพิ่มเติม อ๋อ มันเลือกทีมก่อน เป็นอะไรไปไม่ได้นอกจาก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดล่ะ ภารกิจ ไว้ทำอะไรมั่งก็ตามนี้ละเปิดพงเปิดแพ็คเหมือน เหมือนภาคที่เป็นฟีฟ่านั่นล่ะ แต่ก็จะปรับเปลี่ยนอะไรไปนิดๆหน่อยๆแต่ก็ก็คงเขาโครงเหมือนเดิมนิดนึงเอาเปิดแพ็คอะไรเอาได้เพชรเพชรก็ยังมีเหมือนเดิมนะ เหรียญเหลืองก็ยังมีเหมือนเดิมเหรียญเขียวก็ยังมีเหมือนเดิม เอาได้ อัญมณีพันสอง เลน อันนี้ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของแท้ของจริงเลือกทีมเลย เอานี่มือใหม่ล่ะมือสมัครเล่นกดเข้าไปรับรางวัลก่อนโอ้หยุดพอหยุดพอเดี๋ยวเดี๋ยวรับรางวัลจาก คราวที่แล้วแหละ ที่มีผู้เล่นเข้ามาอืมแจก ก็ตามนี้ล่ะ อือก็ที่สะสมเอาไว้นั่นแหละไปดูย้อนดูรีเพลย์เก่าๆเลยเอาเรียกแมนยูนี่ละ มากลับมาที่เกม แมนยูกับบาเยิร์นอันนี้ line up นะ ของแมนยู เอาคิมมี่ บรูโน่ เฟอร์นันเดสตัดบอลไปได้ มาที่ คิมมินแจ ดาวิด กาบิ เห็น อืมโอ้โหแมนยู วานบิซาก้ามาที่วารานวานบิซาก้า โอ้โหโดนเกี่ยวบอลไปได้ อ๋อ ตามมา โอ้โหตอนนี้ได้เยี่ยมกาบิ อืม เกือบกูคิดอืมเคลียร์เอาไปได้ ลูกสอ มาเขียว เขียวเหตุด้าน
A reminder that foul and abusive language will not be tolerated
ขวาและฟอ ร์ด และฟอร์ดไป ส่งเบิ้ลมาที่บูโน่ฟาร์นันเดส
in the stadium. Thank you.
ติดกินมินแจ ดาวิด อือหือ ไมเล่นพิมมิก ทางมาเยือนในบอลอยู่โอ้โหคาเซมิโร่ตัดบอลได้ บูโน่เฟอร์นันเดสเลี้ยงมาโอ้โหจะล็อกไป ล็อกไม่ผ่านติดเล่นบาเยิร์นมิวนิก อ๋อ ที่ ไหน ฟอร์ด อาจจะอ่านผิดอาจถูกเลยนะเพราะว่ามองจอมันตัวเล็กๆเหลือเกินหนังสือและฟอร์ด โยนย่อยๆมาเอายังไง ปั้นเคาะไปเลยมากันและฟอร์ด ด็อกเตอร์แรด ตัดให้ชี้เลยอ่ะโอ้โหชี้ที่หัวเลยอ่ะ นะ
Goal for Manchester United, number ten, Marcus Rashford.
เห็น มาที่ โฟแมน ตัดบอลไปได้ดาวิด มาที่ดาวิดต่อ ตัดบอลได้วาลาน วาลานมาที่แมนยู จำชื่อไม่ได้ผู้เล่นไม่นะไอ้ผู้เล่นดาวรุ่ง มาเที่ยวโอ้โหทำมาที่บูโน่ยิงโอ้โห ยิงเบาเบา ตรงนี้โอ้โหได้ โดนปัดอ้อมประตูครับ เอาไอ้คอร์สมาสวยๆจากบูโน่เฟอร์นันเดส ตรงนี้มงโอ้ผู้เล่นบาเยิร์นได้มงอยู่ เสียดายนะแฮร์รี่เคน แมนยูแทนที่จะเอามา ไว้เอาหมดเวลา
May I please remind you that racism will not be tolerated in any form, and offenders will be removed from the stadium and may face prosecution.
ครึ่งเวลาศูนย์หนึ่ง ต่อกันไปอีก เอา เอาตัวใหม่ลงเลย ก็ซานโชลงมา ฮึบปะเนี่ย งงงอยู่นิดหน่อยอ่ะมาเขียวยกย่อยๆมาทางขวา ได้อยู่ เอดิสตี้หรือเปล่าจะไม่ผิดนะ เต็มข้อเลยมาเขียว โอ้โหยิงนาทีที่ห้าสิบ อันโทนี่มาเขียว เปิดงามมาคอสวยๆตกพื้น เอา เอาสองผู้เล่นลงมา
Manchester United goal, number nine.
ตัดบอลได้ เห็น โอ้โหกระซิโร่ดักบอลมา ตรงกลางออกเอา ได้อยู่ เซมิโล ทำเกมมาเรื่อยๆสารโช สารโช กระโดดบอลท่าไมโล <laughs> ไม่รู้ท่าอะไรเมื่อก่อนเขาเรียกท่าไมโล เอากระโดดบอลข้ามหัว ที่ตรงกลางของบาเยิร์น ที่เคน เสียดายเคนนะแมนกันเข้าแมนยูตั้งนาน ผมอยู่กับบาเยิร์นซะแล้วโอ้โหอ้าวที่บูโน่เฟอร์นันเดส ไม่ถึง โคแมนตัดได้ หมา เอาได้บอลได้โย เอาผู้เล่นบาเยิร์นตัดบอลได้มีผู้เล่นแมนยูประกบอยู่สองคน โอ้โหหลุดแล้วลูกนี้ดาวิด โอ้โหสไลด์ไปได้ เสียดายเอาอีเส้นออก แม็กโทมิเนียลงมา คอร์สงามๆมงน้ำพืชเออ สกัดจากเซนประตู เอาเหลือเวลาเจ็ดสิบเก้านาทีเอาเปลี่ยนตัวหมดแล้วสามตัว เปลี่ยนได้ สไลด์ ไอบอลลูกแล้วก็ตัดมา มองไม่ค่อยเห็นเท่าไรละ นานๆเล่นในโทรศัพท์ทีแต่ภาพสวยมากบอกเลย อืม ผมตัดบอลได้ เอาคาซิมิโร่อดักบอลได้ เอาแล้วสกอตแบ็กโทมิเน่สกอตมาแม็กโทมิเน่มา
The referee has indicated there will be a minimum of two minutes of added time.
ที่ บูโน่เฟ ร์นันเดสออกมาทางขวา มง ยาวๆเลย <laughs> เอา ฟานโช โอ้แต่เสื้อเยือนแมนยูตัวนี้ชอบนะสีเขียวนี่สวย เอาหมดเวลา ไว้ ชนะหนึ่งแมตช์แล้วเอาหนึ่งแมตช์แรกพอ
Ladies and gentlemen, a message from the police. They've asked us to say to Northern Police and Hotel
เอฟ ซี Mobile เอาถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะอ่ะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย